ในชีวิตของเรานั้น เราได้พบกับ สิ่งที่ดีและก็สิ่งที่เลวร้าย บางครั้งสิ่งที่ดี ก็มาจากสิ่งซึ่งเราไม่คาดฝัน สิ่งที่เราไม่คาดหวัง หรือบางทีมาจากสิ่งที่เราไม่ชอบใจด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเรามองให้ดีๆเถิด แท้ที่จริงสิ่งที่มีคุณูปการต่อเรานั้น คือสิ่งที่ทำให้เรา ต้อง ทุกข์ต้องเจ็บช้ำน้ำใจ แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าของเรานั้น ที่พระองค์ออกบวชจนได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ใช่เพราะว่าพระองค์นั้นไปพบกับสิ่งที่ดีๆนะ พระองค์ก็ไปเจอกับคนแก่คนเจ็บ คนตาย เห็นไหมว่าคนแก่คนเจ็บคนตายเนี่ยเป็นเทวทูตชนิดหนึ่งรวมทั้งสมณะด้วยนะ ทำให้พระองค์ฉุกคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายและทำไมต้องออกบวช เห็นไหมว่าพระองค์มีความคิดที่อยากจะออกบวชก็จากสิ่งซึ่งไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ นี่แหละโบราณท่านจึงว่าสิ่งที่ดีๆไม่จำเป็นจะต้องมาจากสิ่งที่ดีเสมอไป หรือ ในสิ่งที่เราเห็นว่ามันดีนั้นนะบางทีนะมันซ่อนสิ่งที่ไม่ดีอยู่เช่นเราทำอะไรก็มีแต่คนชมทำอะไรก็ได้รางวัลทำอะไรก็มีแต่คนเอออห่อหมกไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาโยนให้เรานี่เป็นสิ่งดีๆทั้งนั้น แต่ระวังให้ดีนะถ้าคนยกยอเรา คนส่งเสริมเรามากๆคนเอาอกเอาใจเรามากๆเนี่ยมันดีมากเกินไปนะวันหนึ่งมันอาจกลายเป็นไม่ดีได้เพราะอะไรมันทำให้เราหลงตัวเองได้เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาที่เราพบเจอกับเรื่องเลวร้ายลองคิดให้ดีนะ ในเรื่องที่เลวร้ายนั้นก็มีสิ่งที่ดีๆแทรกอยู่โบราณท่านว่าในเสียมีดีในดีมีเสีย หรืออาจจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้ว่ามองทุกอย่างเป็นครู เธอจะมีชีวิตอยู่อย่างแสนรื่นรม ลองมองให้ดีเถอะนะ ในสิ่งที่ไม่ดีบางครั้งมีสิ่งที่ไม่ดีซ่อนอยู่ ในน้ำเน่ามองให้ดีเถอะนะบางทีมีดวงดาวซ่อนอยู่ ถ้าเราตาดีตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสีย